สวัสดีครับพี่น้องโอ้ยบรรยากาศ ฝั่งนี้เป็น นาข้าวนะครับ ฝั่งนี้เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับไม่รู้ว่าชื่ออ่างอะไรครับผม ทางจะไปอำเภอ อำเภออะไร ลืมชื่อครับผม นี่แหละ มุ่งหน้าถนนใหญ่นี่แหละครับผมวันนี้ เราได้มาจอด กินข้าวข้างทางแป๊บหนึ่ง กินข้าวข้างทางนิดแป๊บหนึ่งครับผม จอดวันนี้แพรวาซื้อร้านส้มตำร้านข้างทาง นี่ เด็ดๆเลย นะ
สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ มา กินตำบักกอตำบักกอ ด้วยกันจ้ะ มาเด้อมาเด้อกินข้าว สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง มาจ้ะ กินข้าวด้วยกัน เดี๋ยว หาข้าวให้เพิ่นก่อน กากหมู ชิบชิบ มาเด้อมาเด้อ เอาน้ำกัน รถ คันใหญ่พอดี
เดี๋ยวเด้อ เฮ็ดอันนี้ก่อน ง่ายกินทานรอด
จ้า
เช็คความพร้อมของระบบก่อน
มาพี่น้อง สวัสดีอีกรอบ กินข้าวนำกัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เห็นวิวมันสวยครับผม เห็นวิวสวยตรงไหนวิวสวยๆเราจะจอดแล้วก็จะมากินส้มตำหาข้าวให้เจ้าที่เจ้าทางหรือยังแม่
หาแล้ว
หาแล้วครับผม ขอไลฟ์สดจักบาทกันเด้อพี่น้อง
อ๋อ
ร่วมกับถ่ายคลิป เรียวๆไปเลยนะ พี่ๆส้มตำครับผมพี่ๆปลาดุกครับพี่ๆแล้วก็ขนมจีนมีหยังเนี่ย
แคบหมู
หนังหมูแคบหมูครับพี่ๆทุกคน สวัสดีสวีดัสครับผมชัดเจนมั้แม่
ชัดมาก
ชัดมากครับ
สวัสดีเด้อค่ะ
สวัสดีทุกคนบ่มีแนวตั้งกล้องบัดนี้ให้แพ้ว่ากินทาครับผม สลับกันถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องมึงนะนี่บรรยากาศบรรยากาศดีมากๆครับท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอให้ร่ำขอให้รวยทุกคน
มาเด้อมาเด้ อ เข้านำกันจ้ะ
วันนี้เราจะเดินทางไปร่องเรือหารักครับผมฟังคุณก็เจ้าโต๊ะป่าอยู่ฟังนี่กะกินเข่าครับผมมากินข้าวปลาน้ำกัน
มามากินข้าวนำกัน
บรรยากาศดีครับปื๊ด
ข้อยหิวข้าว
อืมเอาแปลว่าไอ้สดเนี่ยนี่
บางหนึ่งคืออยู่บ้านอยู่
ฮะวันนี้คืออยู่บ้านโอ้โหเป็นเสียบเสียกินเขากับตำ
มาเด้อ
มาเด้อมาเด้ออืม
หนังปลา
โอ้กับเขียเลนอืม
แซ่บคักพี่น้องเอ้ย
อืมเขาก็รสน้ำหนึ่งแม่รสน้ำไม่ต้องอืมเป็นอย่างแม่มันเห็นไหมอืมเป็นจังไงเนาะถ้วยถ้วยถ้วยเดี๋ยวเราต้องหาอุปกรณ์อุปกรณ์เสริมพี่น้อง
มาจ้ามากินข้าวนำกันจ้า
เอากระติบเขาออกได้ไหมได้บ่เนาะคือเรียงโอ้ย
บ่ได้บ่
ได้มันต้องได้เปิดกล้องหน้าซัดเลย ได้บ่ ได้บ่
สวัสดีค่ะ
มืดบ่
เห็นฮอดแนวกิน
อืมมันแนวกินกับตั้งขึ้นที่เราเนี่ยแนวกินแนวกินก็มีแต่ตำบักหุ่ง
มาเด้อพี่น้องเด้อ
บ่คักบ่คัก บ่เห็นวิว
เห็นแต่เมียเดียว
อืม วิวสระน้ำ สาดปูบ่ได้นั่งมันเนี่ย โอ้น้ำตำบักหุ่งเฮีย อืม จัดเวทีดีๆครับผม มาครับพี่ๆน้ำมาท่านล้างมือก่อน
มาเด้อจ้า
บรรยากาศดีครับ
ตำบักกอก
มาเด้อครับทาง คลิป เลี้ยว <laughs> เอาแบบจังชีเลยเลี้ยวๆ กินข้าวปลา หาอยากหากินกันต่อไปครับผม เห็นบ่เห็นบ่ นี่ข้าวเหนียว มาทางพี่ๆทางเมืองนอกครับผม ทางเมืองไทยครับมามา ภาคใต้ภาคเหนือทุกคนครับผมมากินข้าวน้ำกัน
ข้าวท่ามกลาง
บรรยากาศดี
แม่น้ำ
ว่าแม่นแม่น้ำอ่าง
อ่างเก็บน้ำ
แก้มแก้มแก้มดี อืม ชอบครับ
แกปั่น
อืม ปลาดุก
กินเป็นตาแซ่บคุณตัก คุณติ๊กจันทบุรี สวัสดีค่ะ มาเด้อกินข้าวนำกัน กินข้าวแซ่บๆ
อืม
ส้มตำ
นั่งเหนื่อยแล้วเนี่ยมัน ยานบ่ได้เข้ากล้องกันแย่กันยอม
ยากกันเขา
อืม
ตำบักหุ่งปิ้งปลา
โอ้ยแต่มันคือ คือจืดเร็วแท้
เนาะ เซ็งอยู่ครับ
อืม
เซ็งเร็ว สู้ร้านยายบ่ได้ ร้านยายตำโดนก็บ่เซ็ง
อืม
เนาะ
ข้าวเดี๋ยวเส้นกันนะ กลับมันเดี๋ยวละ
เขาเจ้าใส่พริกสด
อืม
ถ้าใส่พริกสดบ่ไหวหยังเซ็งเร็ว
ไป คือบักกว่า อืมปลาดุก โอ้ยเจ็บดัก อ่ะ
นั่งทรมานเนี่ย มาเด้อจ้า กินข้าวจ้า กินข้าวนำกัน
ขอบคุณ ไม่ใช่ครับตำหูได้พี่น้อง อืม แซ่บพักมามาพี่พี่ ทักทายกับทุกคนครับผม อืม อยากมาสิถ่ายคลิปนี่ล่ะ แต่ว่าว่า ไลฟ์สดให้พี่ๆมึงนะ บรรยากาศมันดีได้เท่าอัน ทั้งไลฟ์สดทั้งถ่ายคลิปเนาะ
บรรยากาศดีมากๆ มาเด้อจ้า กินข้าวนำกัน
เดี๋ยวเราก็อาบน้ำครับ ต้องไป เอาสัตว์พื้นนี่ไม่ซ้ำนี่บ่
แซ่บแห่สองครับ
อืม เผ็ดเนาะเผ็ดลิ้นเนี่ย
เผ็ด
คอยแปรงฟันมื้อเช้า
อย่าลืมกินยาเด้อ
อืม
ประมาณน้ำอยู่บ่
ปวดแขว บรรยากาศดีครับพี่น้อง นั่นเดี๋ยวแคบหมูเนี่ยบ่กิน
เพราะว่าเป็นผู้คุมเดี๋ยว
หึ ลมมันเข้าบ่ เอาถุงมือ ดูดหัวปลากัน ทุกที่ที่เข้าไป เขาก็ต้องเก็บทำความสะอาดขยะขยะ บ่แม่นว่าสิถิ่มเกลื่อนกลาดเด้อ
โดยซ้ำน้ำมาก่อน เตรียมพร้อม ย้ำออก
ว่าหาทานอยู่
อืม
โอ้ย ตำหุ่งเพชรอีหลีวะพี่น้อง บรรยากาศดีครับ น้ำท่วมมาแถวนั้นบ่เหลือ
เอาละ ท่วมเบิดล่ะ
เจ้
ขนาดอยู่สูงเนี่ย
อืม
เดี๋ยวมาเห็นแต่ปลายดอก
อืม ท่วมหมดแล้วติ
อืม
จะบ่เอาเข้าบ่แม่ ยื้อจกบ่ถึง เอา
ว่าเป็นหยังเอาไว้หั่นล่ะ
อ่านคอมเมนต์ได้แม่ข่อยตาบ่ดี
คุณยูน ยูนนั้นมาก ทักทายด้วยจ้า มากินข้าวนำกันจ้า
ประกันจอง
ทุกคนละจ้า มากินข้าวนำกัน ทุกคนที่เขามาเบิ่ง มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
แต่ว่าทำไมไม่กินปลา กินดิ เนี่ยปลา
เอามันมีกี่ปาก
ปลา ปลาเอาขึ้นมาจากแม่น้ำ อืม กรอบๆเยื่อๆจ้ะยืนเนี่ย ยั่ว
อืม นั่งกินข้าวใต้แดดบ่ข้อยคือร้อน
บ่ฮ้อนจังได๋ใส่เสื้อสองสามตัว ผู้หญิงนี่ใส่เสื้อผ้าเปียงกว่าผู้ชายเด้อ เปียงแฟบพร้อม ใส่สิ้นเปียงกว่าผู้ชาย
ผู้ชายบ่ใส่ห
ใส่อยู่ แต่ว่าจะใส่จักสิ้น ธรรมดาเหรอ กางเกงในเสื้อในก็ นั่นแล้ว
เอาบ่ใส่เสื้อใน เขาก็เห็นนมมันตั่ว
ผู้ชายคือบ่เห็น
ผู้ชายบ่มีนมใหญ่เนาะ
อืม คนอ้วนมีนมไหมวะเฮ้ยเฮ้ย ตัวท่าหรือวะ เขาก็ว่าเออ เดี๋ยวล้างมือก่อน ตัวท่านอน โอ้อยู่ห่มบักว่า
มาเด้อมาเด้อ คุณมาก่อน
โหพี่มังกรสวัสดีด้วยครับพี่ มากินข้าวน้ำกัน
ส้มตำแซ่บๆหลายบ่ตาหน่อยแพรวา
ยังก็
ส้มตำแซ่บบ่ ส้มตำ
แซ่บอยู่ครับพี่
มันเซ็งเร็วโพด
แซ่บอยู่
แต่ว่าเผ็ด
เออ แต่ว่าถือว่าถ้าระดับฝีมือการ
การตำ
ตำขาย
ยังพอโอเคบ่
ถือว่าพอ บอกว่าเฮ้ย
ขาก็น้อยแล้ว
โอ้ย ตำบักหุ่งเฮียน้ำมันเฮียพี่น้อง ต้องไปล้างก่อน ล้างก่อนเช็ดออก เช็ดออกมันจะครับ
เสร็จอยู่
เกิดหำนี่หำโพ่งเลยเนี่ยพี่ก่อนนอน อืมเนี่ย บ่ว่าดิ เออ
โอ้ยข่อยฮ้อน
นอนกระถอด ถอดออกหมด <laughs> ถอดออกหมดแล้วมันฮ้อน กินเนี่ยปลาเนี่ย คือบ่กิน
บาดแล้ว เอาได้จ้ะ ตำบักหุ่ง
โอ้ย
เออ จะเยี่ยมจนเลย
เขาเอิ้นว่าบีเอี่ยมมีความสุข เฮากิน แบบมีความสุขไหมพี่น้องถ้าเฮาไปใน แหล่งชุมชนในที่ อันนั้นเนาะ ไปกินในร้านอาหารเขาก็บ่เยี่ยมหรอกแหม การเยี่ยมคือการมีความสุขในการกิน สบายสบายง่ายๆ
นั่ง นั่งอยู่ที่ไหน เห็นมีน้ำอยู่ข้างหลังด้วย มาเอาป่าจ้า
บ่ฮู้คือกันครับ
บ่ฮู้คือกัน เห็นหนองน้ำก็เลยแวะนั่งจ้า
แต่ว่าว่าเฮ้ย นั่นเด็กคือมี กู้
คนรักหมาสวัสดีจ้า มากดไลค์ให้จ้าบรรยากาศดีจังเลยเนาะจ้าบรรยากาศดีดีจ้า
มีกู้บ่
ข้างหลังก็เป็นน้ำเท่านี้ดูนะ
อืมอืม
เป็นน้ำจ้า คุณมังกรว่าริมฝั่งโขงหรือเปล่าบ่จ้า
ปาดฟังผม
แม่น้ำซีจ้ะแม่นบ่น้ำซีบ่ น้ำซีเนาะมันก็ไหลมาจาก
ร้อยเอ็ดไม่ยังเชื่อ
ก็ไหลมาจากน้ำซี น้ำซีจ้า
มันเป็นจำดิ้งนะ
มันเปลี่ยนแก้มลิงมันแต่ว่าบ่แม่นแม่น้ำซีโดยโดยตรงเด้นี่
แต่ว่า
พูนแม่น้ำซีโดยตรงอยู่พุ่นไกลๆมันก็ไหลมาจากซีละจ้ะ
มันมันก็ติดที่น่ะ อืม
เนเน่เป็นโรคหยังจ้า คือไปโรงบาลบ่อยแท้ หือ
โรค โรคแขนหัก
เนเน่แขนเพิ่นหักตอนที่
กระดูกแตกครับผม โรคเกิดเขาเรียกว่าโรคอะไร โรคกระดูกเนี่ยครับ
แขนหัก
ไปตก ฮาวหัวอยู่โรงเรียนก็เลย กระดูกแตกก็เลยได้ผ่าตัดใส่เหล็ก
จ้ะใส่เหล็กจ้ะ
แต่แต่ตอนนี้ถอดเหล็กออกแล้วครับ
จ้ะ ถอดเหล็กออกแล้ว ก็เลย
ปกติแล้วครับ
จ้ะ
ก็มี ตั้งแต่อะไรไม่ได้
อืม ยังแตะไหล่บ่ได้
แต่ยืดตรงยืดอะไรได้เขียนหนังสือได้ปกติ
จ้ะ
กลับมาเขียนข้างซ้ายได้เหมือนเดิมครับ แต่ก่อนตอนเจ็บแขนเขียนข้างขวา
แขนเพิ่นหักเพิ่นเลยได้เข้าโรงบาลจ้ะ
ตอนนี้ก็เลยเป็น ทั้งขวาและซ้าย ก็ใช้ แต่ส่วนมากจะใช้ซ้ายเหมือนแม่ครับ
ตอนนี้ก็ไคแหน่แล้วล่ะจ้า
ครับ
ไคแหน่แล้ว
เมื่อวานก็
เมื่อวานนี้ก็ให้
ลาครู
ลาครูเอง
บอกคุณครูโทรหาคุณแม่ให้หน่อยหนูปวดท้อง
อืม แม่ครูแม่ครูโทรหาแม่จ๋าให้หน่อยจ้า หนูปวดท้องมากเลยค่ะ บอกแม่จ๋าว่าหนูปวดท้องมากให้แม่จ๋ามารับหน่อยตอน
พี่จอดปะ
ลาครูเอง
มามาครับมามามาเนี่ย
แต่ว่าเพิ่นก็สิเจ็บละ
อีกเจ็ดบิตแล้วเดียว
เด็กน้อยถ้ามันบ่เป็นหยังบ่
อืม
เด็กน้อยถ้า ถ้าบ่เป็นหยังนี่สิบ่เขียวบ่แอ่ว บ่หาพ่อแม่พร้อมไปโรงเรียน หายไวไวเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เป็นกำลังใจให้เนเน่
โอ้ย เจ็บ
ที่เป็นห่วงเนเน่เนาะค่ะ เนเน่เพิ่นเซาแล้วล่ะจ้า แต่ว่าก็ยังเวลาไปโรงเรียนก็ต้องระวังอยู่จ้า ถามว่าหายดีร้อยเปอร์เซ็นต์บ่ก็เต็ม เต็มร้อยแล้วล่ะ แต่ว่ามันก็สิมีแป๊บๆอยู่เนาะจ้ะ เพราะว่าผ่าตัดก็สิเวลา อั่น ยืดเวลาหยังก็สิมีแป๊บๆอยู่ล่ะจ้ะ ให้หายดีแบบ
นี่
ปกติก็บ่ปกติดอกจ้ะ
อาจจะจ้งนิดนึง
แม่น อาจจะแป๊บๆ เพราะว่า เพราะว่าร่างกายเราขนาดว่า ขนาดว่าเราเจ็บแตกนิดหน่อยเราก็ยังเจ็บเนาะจ้ะ
ก็มีแป้ว
อันนี้ได้ผ่าตัดก็สิให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์ก็บ่ร้อยดอกจ้ะ
ธรรมดา คุณหมอเขาก็ยังบอกเลย แขนจ้งนิดนึงนะครับเนาะ ภาษาไทยเขาเรียกว่าจ้งหรือเปล่า ครับแม่
จ้ะ กดจุดสามจุดด้านบนขวามือแล้วกดไลค์ได้เลย จุดสามจุดที่ไหน
อืมเดี๋ยว ที่มังกรแล้ว
จุดสามจุดด้านบนโอ้นี่ อืม
โอ้เพิ่มเติม
อืมแล้วข่อยหัวจะหูเด้นี่
เขียนแม่แม่เขียนข้อความลงไป
เขียนยังไง โอ้เวลาเขียนข้อความต้องเขียนหม้องนี้บ่
อืม โอ้ยของข่อยข่อยข่อย เดี๋ยวข่อยเฮ็ด
ไปล้างมือก่อน
ดึงข้อความเนี่ย
อยากได้ดอกบัว
น้ำมันเลิกเด้น่ะ
อยากได้ดอกบัว
น้ำมันเลิกเด้ จะไปเฮ็ดเล่นเด้อ แม่งข่อยน้ำมันเห็นอยู่ ทำไมมันตกเลย น้ำเลิกเด้น เมืองสีน้ำเนี่ย มามามา
โอ้
อืมแข็งอ่ะ
ย โอ้ย
เอาแกหมูเกลือไปถึงนู่น ว่าจะแบบว่า เป็นหนัง
โอ้ย เมีย ย่างส่ำนี้ก็เมื่อย สวัสดีจ้าคุณ บี เค สวัสดีค่ะมหารวยมหารวยสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนสวัสดีคุณมังกรน้ำเด้อจ้า
เออว่าปากแก
บรรยากาศดีนะสันนะวะบรรยากาศดีคักจ้ะ นี่ ติดแต่ตาหน่อยนั่งบัง
ไปกินเขาวะ เออกล้องไปเออไปเอาจับกล้องกันเลยเนี่ย ไอ้กล้องหลังยังงาม เออปิดปิดเลย
ไปไปก่อนจ้าพี่น้องจ้า